ครึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเอาร่มพาดเข้าไปข้างหลังเลย อ่า เหมือนเล่นกันสุดยอด สวย โอเค ผมเข้าครึ่งตัวนะ สวย ทีนี้มองกล้องหน่อยจ้า ยิ้ม อ่า สามสองหนึ่ง มองหน้ากันนะ ค้างไว้ก่อนเลย
รู้เลยว่าคุณถ่ายเป็นคนไหว้สวยหรือเปล่า ไหว้สวย
ค้างไว้นะ นี่มองกล้องมาจ้า ชิบ โอเค สวยครับ ทีนี้มองกล้องนะ สามสองหนึ่ง ทีนี้มามองหน้ากันนิดนึง สามสองหนึ่ง สวย ค้างไว้นะ สามสองหนึ่ง โอเค เรียบ สวย ดี ทีนี้มองออกข้างนอกมั่ง ยิ้มไว้ ใช่ ถือร่มสองข้าง สวย ทีนี้มองกล้องครับ ประมาณนี้ มาพร้อมนะ เดิน เดินตรงมานะ แล้วก็เดินชมมา ค่อยๆก็ได้ สามสองหนึ่ง อืม โฟกัสที่การมีความสุขอะไรอย่างนี้ อ่า โอเค เดินชมวัดบ้าง เออ ดี สุดยอด เหมือนสุดๆ เหมือนจริงสุด โอเค ทีนี้ชมบ้าง อ่า ชม ชมซ้ายชมขวา อ่า ชม ชมฝั่งนี้บ้างเนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่า
ตรงไหนคะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เออ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ นี่เนี่ย ดี ดี สวย เยี่ยมค้างไว้เลย มองกันอีกทีนึง ดี เอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม นั่นแหละ ดี ดี
โอ้ย
เออ